สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่กุ้งนะคะ กลับมาวันนี้จะมาโชว์นะคะ ผมดกดำนะคะ เงางามเลยค่ะนี่ค่ะ ไม่มีหงอกนะคะ นี่จะเป็นสูตรเคล็ดลับอย่างหนึ่งสำหรับพี่กุ้งนะคะ โดยง่ายนะคะ บ้านคนไหนปลูกดอกอัญชันนะคะ นี่คือดอกอัญชันนะคะ นี่พี่กุ้งเก็บไปที่ รอบรั้วบ้านนะคะ สามารถเกิดง่ายนะคะ ในประเทศไทยของเราเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ แล้วก็ธรรมชาติจัดสรรให้อย่างดีนะคะ นี่แหละค่ะ สูตรแก้ผมหงอกนะคะ กลับมาดกดำนะคะ แล้วก็สามารถบำรุงปลายประสาทนะคะ แก้เกี่ยวกับพวกอัลไซเมอร์นะคะ แล้วก็ ชะลอความแก่นะคะ นี่ใครได้เห็นใบหน้าพี่กุ้งแล้วนะคะ ตอนนี้พี่กุ้งจะโชว์ผมเลยนะคะ มีพี่กุ้งเนี่ยใช้ทำสูตรนี้มาปีกว่าแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้จะบอกอายุของตัวเองนะ พี่กุ้งจะบอกอายุของตัวเองนะคะ แฟนคลับก็คืออายุพี่กุ้งตอนนี้อายุ 47 ปีนะคะ นี่ค่ะ ผมนะคะไม่มีหงอกเลยนะคะ เพราะว่าพี่กุ้งลงคลิปวิดีโอนะคะ หลากหลายมากเลยนะคะ ในช่องของสุนิภาสิงห์ทองในช่องของ YouTube นะคะ ลองเข้าไปติดตามจะมีสูตรสมุนไพรนะคะ ก็คือสระด้วยสมุนไพรอย่างเดียวเลย ห้ามมีสารเคมีปะปน จะเป็นน้ำซาวข้าวมะกรูดนะคะ หรือมะขามเปียกนี่นะคะ ก็มีแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเข้าไปติดตามรับชมกดไลค์กดชอบ มีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ วันนี้พี่กุ้งนะคะก็จะมาบอกสูตรเคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะ คนเรานะคะ บางทีไม่อยากต้มเนาะไม่อยากจะอะไรยุ่งยากเราไปเก็บมาเลยนะคะ แฟนคลับวันนี้พี่กุ้งจะมาบอกสูตรตัวเนี้ย เราทำเป็นพวกสมุนไพรรับประทานได้นะคะ ดอกอัญชันน่ะเขาจะแก้เกี่ยวกับพวกเส้นเลือดในสมองแตกนะบางทีมันก็สรรพคุณของเขาเขาจะมีสารชนิดหนึ่งนะคะแอนโทไซ ยานินนะคะแอนโทไซยานินค่ะนี่ดอกอัญชันนะคะนี่นะคะเป็นสมุนไพรที่เกิดตามธรรมชาตินะคะ ของประเทศไทยเราเยอะมากบางคนไปเห็นก็ไม่รู้ว่าสรรพคุณเขาดีแค่ไหน แต่สำหรับพี่กุ้งคนนี้นี่คือ ตัวพระเอกแล้วก็ นางเอกนะคะ นางเอกก็คือก็จะมีน้ำมันมะพร้าวนะคะ ธรรมชาติสกัดเย็น เพื่อเราจะทำให้ผมเรานุ่มนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำ ดอกอัญชันนะคะ เพื่อจะทำให้ผมเราดกดำเนี่ยอันนี้คือพี่กุ้งจะให้แฟนคลับได้เห็นเลย นี่นะคะไม่มีผมหงอกแล้วก็พี่กุ้งก็ผมพี่กุ้งก็เริ่มดกดำขึ้นนะคะ ด้วยสมุนไพรไทย ก็คือในการที่เราจะเริ่มมาใช้สมุนไพรเราไม่จำเป็นต้องใช้ยาสระผมทุกยี่ห้อที่มีสารเคมีที่ทำให้เกิดฟองนะคะ เรามาใช้สมุนไพรแบบธรรมชาติก็คือลองเข้าไปติดตามในช่องของ YouTube ชื่อว่าสุนิภาสิงห์ทองนะคะ เกี่ยวกับ สูตรผมหงอกนะคะที่ว่ากลับมาดกดำจนด้วยสูตรน้ำซาวข้าวนะคะแล้วก็มะกรูดมะนาวแล้วก็มะขามเปียกนะคะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับผลไม้หลากหลายที่สามารถทำให้ผมเราดกดำได้แล้ววันนี้พี่กุ้งก็จะมีดอกอัญชันโดยที่เราไม่ต้องต้มนะคะเพราะว่าสรรพคุณของเขาดีมากนะคะเดี๋ยวพี่กุ้งจะมาสาธิตให้นะคะเพราะว่าเขามีสารที่ดูแลเส้นผมทำให้ผมเราเนี่ยดกดำ เงางามนะคะเป็นธรรมชาติเลยล่ะค่ะ บางคนหัวร้านเนี่ยนะคะ ลองใช้สูตรนี้ดูง่ายๆนะคะเราไม่ต้องต้มก็ได้นะคะแฟนคลับอันนี้สูตรนี้พี่กุ้งก็บางทีนะคะคิ้วพี่กุ้งก็ต้องการให้ดกดำนะคะจริงๆพี่กุ้งเนี่ยคิ้วนะคะก็คือเราไม่ได้กันนะคะนี่คือแบบธรรมชาติเลยนะคะแฟนคลับนี่ผมพี่กุ้งนะคะนี่ ให้ดูความแตกต่างเลยนะคะเห็นไหมคะแฟนคลับดูสิ นี่คือดำหมดเลยนะคะแฟนคลับ พี่กุ้งก็ทำน้ำหมักสมุนไพรไว้เนิ่นนานนะคะก็จะแช่เข้าตู้เย็นไว้นะคะแต่ถ้าวันนี้พี่กุ้งจะมาบอกเคล็ดลับของน้ำอัญชันนะคะโดยที่เราไม่ต้องแช่ในตู้เย็นก็ได้เราทำวันต่อวันทำบ่อยๆนะคะแล้วก็จะทำให้ผมเราเนี่ยมีน้ำหนักนะคะแล้วก็ดำสวยนะคะเราก็จะบำรุงด้วยรากนะคะรากแบบนี้นะคะตรงนี้เบอร์พี่กุ้งเป็นผมเส้นเล็กนะคะแฟนคลับเส้นพี่กุ้งผมเส้นเล็กมากเลยเล็กเนี่ยค่ะเห็นไหมฮะ เล็กๆเองนะคะ แต่ก่อนนี่พี่กุ้งเป็นคนที่ พอเราอายุมากขึ้นเนาะมันก็จะมีบ่งบอกถึงว่าเรามีผมหงอกนะคะขึ้นตามไหล่ตามเนี่ยตามแถวหูแถวเนี่ยขึ้นมาหุ้ยตกใจค่ะแฟนคลับพี่กุ้งเนี่ยไม่อยากผมหงอกเลยนะคะแล้วมันทำให้ชีวิตใบหน้าของเราเปลี่ยนไปในทันทีแต่ถ้าเรามาใช้สูตรสมุนไพรของพี่กุ้งนะคะเข้าไปติดตามรับชมนะคะมีหลายสูตรเลยนะคะและสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรอัจฉริยะอย่างหนึ่งนะคะโดยที่ไม่ต้องต้มนะคะก็คือเราใช้น้ำนะคะบริสุทธิ์นี่น้ำแบบนี้เลยนะคะบริสุทธิ์ขวดหนึ่งนะคะแล้วแต่พอประมาณนะคะเดี๋ยวพี่กุ้งจะมาสาธิตนะคะในการทำน้ำ สมุนไพรนะคะดอกอัญชันนะคะบำรุงเส้นผมนะคะเขาจะไปช่วยบำรุงเลือดนะคะตามรากผมแล้วก็บำรุงให้เส้นผมเรากลับมาเป็นสาวคงกระพันได้อย่างดีนะจ๊ะสู้ๆนะคะสำหรับคนที่ท้อแท้ ก็คือบางคนก็ถ้าผมหงอกก็ต้องไปโกกสีผมนะคะบางทีเดือนหนึ่งก็ขึ้นอีกแต่สำหรับพี่กุ้งไม่จำเป็นแล้วนะคะและใครก็อยากถามว่า ต้องสระผมก่อนไหมแต่ถ้าใครจะเริ่มในการทำสมุนไพรหรือดูสูตรของพี่กุ้งแล้วนะคะ คือสระผมปกติไปก่อนนะคะจากนั้นมาตลอดชีวิตต้องมาทำด้วยสมุนไพรไทยนะคะแล้วก็หมักเข้าตู้เย็นได้นะคะก็คือในช่องของ YouTube จะมีสูตรสมุนไพรพวกน้ำซาวข้าวมะกรูดอันนั้นก็คือเราทำแล้วเราก็เข้าตู้เย็นแล้วก็อยู่ได้ถึง 5-6 เดือนนะคะเรามาหมักประมาณสัก 15 นาทีหรือ 20 นาที 30 นาทีก็ได้ ถ้าเรามีโอกาสได้ไปทำกิจกรรมภายในบ้านนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอย่างอื่นนะคะ วันนี้พี่กุ้งนะคะ ก็จะมาสาธิตเลยนะคะ แฟนคลับไม่ยากเลยนะคะ เราก็เอามากำมือหนึ่งนี่กำมือหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เราทำคนเดียวนะคะ แฟนคลับนี่นะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งก็จะเอาออกเลยนะคะ แฟนคลับนี่เห็นไหมคะ หลากหลายมาก อันนี้เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ แฟนคลับนะ นะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้คือวันนี้ค่ำคืนนี้เดี๋ยวพี่กุ้งจะทำนะคะ เราก็เอาน้ำนะคะมาผสมนะคะ นิดหน่อยนะคะ แฟนคลับ พอให้กุ๊กกริกกุ๊กกริกทั่วศีรษะเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เราลงไปเลยนะคะ จากนั้นมานะคะ เราไม่ต้องตำไม่ต้องอะไรนะคะ แฟนคลับ <laughs> มือของเราเท่านั้นนะคะ นี่คือการสัมผัสนะคะ ในการสัมผัสในการนวดนะคะ เรานวดนะคะ เอาสมุนไพรออกมาได้เลยนะคะ น้ำนี่เราใส่พอดีเลยนะคะสำหรับศีรษะของเรานะคะ ศีรษะของเรานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ น้ำก็จะเป็นสีออกม่วงๆนะคะ แฟนคลับ เราก็ขยำเลยไม่ต้องตำนะคะ แฟนคลับไม่ต้องตำเสียเวลาค่ะ เราใช้มือบริหารมือนะคะ เราจะรู้เลยว่า เนี่ยค่ะ เพราะเรามีแรงนะคะ ในการที่เรา ขยำนะคะ มือเรานี่นะคะ แฟนคลับเล็บเราก็จะสวยนะคะ เขาบำรุงทั้งผิวพรรณด้วยและบำรุงทั้งเส้นผมด้วยนะคะ แฟนคลับนะ นี่แหละค่ะ ว้าว เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ นะคะ แต่เอิญพี่กุ้งไม่มีที่กรองนะคะเอิญพี่กุ้งอยู่บ้านอีกหลังนึงไม่ได้เตรียมที่กรองมา แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งก็ขยำขยำไปก่อนเลยนะคะ แฟนคลับนะ เราล้างมือให้สะอาดนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ นี่นะคะ นี่เห็นไหม โอ้โห ดูสิคะแฟนคลับดู นะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะเทลงไปในโถไอ้พลาสติกใสๆนะคะ ให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านได้เห็นนะคะ ความแตกต่าง เราใช้แค่มือคนอย่างเงี้ยสัมผัสได้นะคะ ไม่ยากนะคะ ไม่ยากนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่กุ้ง เห็นไหมคะแฟนคลับ ตอนนี้พี่เครื่องกรองพี่กุ้งไม่มีนะคะ แฟนคลับไม่เป็นไรนะคะ นี่ถือว่า ตอนนี้พี่กุ้งก็บีบเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอามากรองเห็นไหมคะ เอามาวางไว้นะคะ ไม่ต้องเบิร์นพี่กุ้งไม่มีที่กรองไม่เป็นไรค่ะ แฟนคลับเราสบายๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็เทเลยนะคะ แฟนคลับนะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็เอามือรองอีกทีนึงนะคะ เบิร์นเครื่องกรองไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เราเอาแบบไทยๆบ้านๆเลยนะคะ แฟนคลับ ไทยๆบ้านๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เย้เห็นไหมคะ เป็นดอกออกสีฟ้าๆม่วงๆนะคะ แฟนคลับนะ นี่จากนั้นมานะคะเราอย่ารอช้านะคะใส่ตัวนางเอกเข้าไปก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะลงไปเลยนะคะนิดหน่อยนะคะทำให้ผมนุ่มนะคะสลวย เงางามนะคะนิดนึงพอนะคะแฟนคลับจากนั้นมาเราก็ตีคนเลยนะคะ ทำได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะแฟนคลับนะ เท่ากับศีรษะของเราเลยนะคะ นี่ค่ะเราก็ตีคนให้เข้ากันเลยนะคะแฟนคลับนี่แค่นี้ละค่ะ นี่ละค่ะเห็นไหมคะ จากนั้นมาเราก็ นะคะ เราก็แตะอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ชโลมตามศีรษะตรงนี้เลยนะคะแฟนคลับเห็นไหมคะ เราก็ชโลมไปให้ทั่วเลยนะคะแฟนคลับนะ นี่ค่ะผมเราก็จะมีความนุ่มชุ่มชื้นมากเลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็ให้สลวยเห็นไหมเนี่ยค่ะ จริงแล้วพอเราก็ล้างออกปกตินะคะก็คือหมักไว้สัก20 นาที30 นาทีนะคะแฟนคลับนี่เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ สวยไหมคะนี่เนี่ยเขาจะเอาเราแบบซึมตรงที่รากเลยนะคะเพราะว่าเวลาผมงอกเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแถวตรงที่ตามไหล่ผมเรานี่นะคะเราก็ขยี้ขยี้เข้าไปให้มันถึง รากศีรษะเราเลยนะคะแฟนคลับนี่เห็นไหมตามหน้าผากเราเห็นไหมคะนี่แฟนคลับดูมีผมไหลขึ้นด้วยนะคะแฟนคลับเห็นไหมพี่กุ้งเนี่ยอายุ47 ปีแล้วนะคะยังมีผมไหลขึ้นสวยเลยนะคะดกดำนี่ค่ะนี่ในการย้อมนะคะอันนี้คือตกลงไปไม่เป็นไรนะคะ อันนี้คือเป็นสมุนไพรธรรมชาตินะคะ แล้วจากนั้นพี่กุ้งก็ค่อยเทลงหัวหมดเลยนะคะแฟนคลับแล้วเขาก็จะ นี่จะดีมากๆเลยนะคะนี่ ขยี้ไปเรื่อยๆนะคะแฟนคลับแล้วก็ถูไปนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทิ้งไว้สัก20 นาทีแล้วเราก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ เราล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ ไม่ต้องใช้ยาสระผมใดๆเลยนะคะที่ไร้สารเคมีนะคะไม่ต้องใช้เลยนะคะแฟนคลับเราหมักเดี๋ยววันนี้พี่กุ้งก็จะเข้าห้องน้ำนะคะแล้วก็จะมีการอาบน้ำค่ำคืนนี้แล้วพี่กุ้งก็จะชโลมเส้นผมให้นุ่มเลยนะคะนี่แหละค่ะง่ายๆนะคะสูตรเคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะ ผมหงอกกลับมาให้ดกดำคงทนถาวรชั่วนิจนิรันดร์พอเราทำสูตรนี้แล้วต่อไปเราใช้แต่สมุนไพรอย่างเดียว ห้ามใช้ยี่ห้อแต่นั้นมาแล้วก็หวีอย่างนี้ก็ได้นะคะแฟนคลับ คือเราชโลมเส้นผมอย่างนี้แล้วใช่ไหม อย่างนี้เราให้ซึมเข้าไปเลยนะคะมันจะไปบำรุงให้เลือดหมุนเวียนดีมากเลยจากนั้นมาแล้วก็เอาหวีมาแซมๆหน่อยนะคะ แซมๆนะคะหวีนะคะหวีแล้วก็ให้เขาแบบว่า ไล่ไปตามเส้นผมของเรานะคะเห็นไหมคะดำนะคะแฟนคลับนี่พี่กุ้งบอกตรงๆแล้วห้ามสระผมด้วยสารเคมีเลยนะคะแฟนคลับเราแค่เอาน้ำเปล่าล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็เอาพัดลมเป่าแค่นั้นเองค่ะจากมาก็ทำแบบนี้บ่อยๆนะคะก็คือ เราห้ามไปใช้ยาสระผมทั่วไปถ้าเราทำสูตรสมุนไพรแล้วนะคะพี่กุ้งขอเตือนเลยนะคะแฟนคลับนะว่า อย่าไปใช้ยาสระผมที่มีสารเคมีทุกยี่ห้อเลยนะคะ ขอทำแค่สูตรนี้กลับไปดูช่องของ YouTube ด้วยน้ำซาวข้าวมะกรูดนะคะ แล้วก็ผสมด้วยกับพวกน้ำมะขามเปียกอะไรพวกเนี้ยก็คือเราก็มากรองกรองแล้วก็เข้าตู้เย็น แล้วก็อยู่ได้ตั้ง6 เดือน แล้วก็เอามาสระแทนการสระผมหรือเป็นการบำรุงนวดผมโดยตรง นะคะ ห้ามสระผมเด็ดขาด ถ้าเราใช้สูตรนี้แล้วแล้วเราไปสระผม หงอกมันก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมฉันใดฉันนั้นนะคะ เราอย่าเอาสารเคมีไป เพราะว่าสารเคมีมันจะไปกำจัดนะคะ สมุนไพรของเราที่กำลัง หล่อเลี้ยงนะคะ เลือดเส้นผมเราให้มีการดกดำขึ้นนะคะ ถ้าเราไปใช้พวกสารเคมีเข้าไป มันก็จะไปกำจัดนะคะกำจัด แอนโทไซยานินก็คือเกี่ยวกับพวกน้ำดอกอัญชันนะคะ แล้วมันก็จะเสื่อมไปแล้วจากนั้นมาเราก็จะเป็นผมหงอกเหมือนเดิม แล้วก็บางคนบอกว่าทำแล้วมันยังหงอกอยู่ก็เพราะเราไปใช้สารเคมีนะคะ ถ้าใครเห็นคลิปพี่กุ้งวันนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็ ชอบนะคะ กด Subscribe ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ หรือติชมมาได้นะคะ ลองทำดูนะคะ ถ้าทำสูตรนี้แล้ว เราคิดว่าไม่อยากหงอกตลอดชีวิต ไม่อยากย้อมสีผม เราจะต้องทำสมุนไพรแบบนี้ไปตลอด โดยล้างด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็เอามาหวีเนี่ย หวีลงไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวพี่กุ้งจะหวีให้แฟนคลับได้ดูนะ นี่คือผมพี่กุ้งนะ ไม่ได้ย้อมอะไรเลยนะ พี่กุ้งใช้สมุนไพรของพี่กุ้งเองนะคะทำมานี่ปีกว่าแล้วค่ะแฟนคลับ นะคะ แล้วเราก็จะไม่แก่แล้วเราจะเป็นสาวคงกระพันนะคะ ผมก็จะดกขึ้นนะคะ อาจจะมีการร่วงบ้างสำหรับผมที่ไม่แข็งแรงนะคะ พอผมแข็งแรงก็จะเริ่ม เงาขึ้นมา นี่เห็นไหมคะแฟนคลับ นี่เห็นไหมคะ นี่คือความเป็นจริงนะคะ นี่พี่กุ้ง พูดด้วยความจริงจริง ๆ เลยนะคะ ใช้จริงทำจริงประสบการณ์จริงนะคะ ผมก็จะไม่หงอกอีกต่อไปนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่คือผมข้างหน้าพี่กุ้งนะ นี่คือผมพี่กุ้งข้างหลัง นี่คือไม่มีหงอกเลยค่ะ แฟนคลับนะ นี่แหละค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะ <laughs> ลองทำสูตรนี้เลยนะคะ แล้วก็พี่กุ้งก็มีหลายสูตรนะคะ ลองเข้าไปติดตามรับชมอีกทีนึงนะคะ แต่แนะนำว่าถ้าใครได้ใช้สูตรสมุนไพรแล้ว ถ้าคนอายุสัก 40 40 อัพ หรือมี 40 45 47 48 50 ไปแล้วนะคะ หรือ 60 70 ถ้าใครอยากใส่สาวคงกระพันทำสูตรนี้ได้เลยค่ะแฟนคลับนะ ใช้แล้วอย่าไปใช้ยาสระผมทั่วไปเลิกเลยนะคะ เราใช้แต่สมุนไพรแล้วก็เราก็จะประหยัดเงินนะคะ แล้วก็วิธีการล้างก็ล้างด้วยน้ำเปล่าปกตินะคะ แล้วก็ใช้หวีนะคะเราเปิดน้ำลงศีรษะแล้วก็เอาหวีมาหวีเนี่ยนะคะแล้วคือล้าง พอล้างเสร็จแล้วเราก็มาเอาพัดลมเป่าให้แห้งนะคะ แค่นั้นแหละค่ะแฟนคลับ ผมเราจะเงางามสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้มีแค่สองสไตล์ใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเข้าไปทำให้ผมเรานุ่มนะคะ แค่นี้ละค่ะ ก็จะดูเป็นสาวคงกระพันต่อไปนะคะ ก็ขอให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ สุขกายสุขใจนะจ๊ะ นี่ผมพี่กุ้งวันนี้ถือว่าได้โชว์แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่าน ได้เห็นความแตกต่างแล้วนะคะ นี่ค่ะจะกระตุ้นไหลเวียนของศีรษะได้ดีเลยนะคะ ผมเราก็จะดกดำเงางามนะคะ ด้วยวิธีในการหมักสมุนไพรของดอกอัญชันนะคะ อย่างดีเลยนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่ไรผมพี่กุ้งเห็นไหมนี่ อะไรอายุ 47 ปียังมีไรผมขึ้นอ่ะ ดูสิคิ้วพี่กุ้งก็ดกนะ พี่กุ้งเป็นคนที่มีหนวดด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ นี่พี่กุ้งมีไรขนขึ้นตรงนี้แก้มเยอะเลยนะคะ แฟนคลับ นี่ ดีมากๆเลยค่ะ ดอกอัญชันนะ อันนี้คือเคล็ดลับง่ายๆ แต่ว่าทำแล้วก็ ทิ้งเลยนะคะ ไม่ต้องเอาเยอะนะคะ แต่ถ้าใครจะเป็นการทำสูตรพี่กุ้งก็ไปดูในสูตรของ YouTube อีกทีนึงนี่คือย้ำนะคะ ย้ำนะคะ มีหลายสูตรเลยค่ะ แฟนคลับ ส่วนมากจะเป็นตัวพระเอกก็คือมะกรูดนะคะรองลงมาก็คือดอกอัญชัน นะคะสองสูตรนี้รวมกันการันตีได้เลยค่ะว่าทุกท่านจะไม่มีคำว่า ผมหงอกอีกต่อไปนะคะ สูตรนี้แก้ได้ด้วยธรรมชาติที่แน่นอนแล้วก็ขอให้เราใช้สมุนไพรนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ ไปตลอดชีวิตเลยนะคะ ไปตลอดชีวิตเลยพี่กุ้งก็คงจะใช้ยาสระผมสมุนไพรแบบที่พี่กุ้งทำนี่นะคะ ก็คือไร้สารเคมีเนี่ยตลอดชีวิตของพี่กุ้งเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่เข้ามากดไลค์กดชอบติดตามพี่กุ้งสม่ำเสมอ ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงเจ้าค่ะ บ๊ายบาย